สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกับแหนมค่ะพี่น้องแหนมหมูห่อใบตอง อันนี้เป็นของยายเตี้ยกับน้องยุดดีเด้อค่ะ ยุดดีอร่อยนัวเนาะจ้ะยายเตี้ยพาแซ่บอันนี้เพิ่นส่งมาให้กินกะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะยายเตี้ยกับน้องยุดเนาะจ้ะ อืม อืม พอดีกินค่ะพี่น้อง สมนัว ข้าวเหนียวฮ้อนๆลูกโดด กระเทียม เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอาดค่ะพี่น้อง ส่งมาให้หลายแพ็คแฮง อ่องมันปู แหนม ท็อปปิ้งด้วยกระเทียม อืม พี่น้อง ลูกระเบิด ลูกโดดใหญ่ ข้าวเหนียวก็ ฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง กินกับแหนมกับไอ้หม่ำไข่ปลาหม่ำขี้ปลา พวกแบบดองๆหมักๆจั่งซี้ แซ่บจ้ะ แหนมหมูผสมหนังหมู ห่อใบตอง ใครอยากชิมฝีมือยายเตี้ย เพจอร่อยนัวเด้อค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ อ่องมันปูก็แซ่บ นัว หอม ละมุน เป็นรสชาติที่อร่อยอะค่ะพี่น้อง อืมเนื้อแดงๆ ลองเบิ่ง ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เฮาก็เซา แซ่บ สมพอดีกิน อืม กระเทียมกรีบนี่ กัดเบิดนี่หูแบบ หูชาเลยค่ะพี่น้อง ต้องกัดทีละครึ่ง อ่องมันปู แซ่บ จดจัด กระเทียม เพิ่นห่อดีดีค่ะพี่น้อง ห่อดีมาก พอดีมื้อนั้นไลฟ์สดในตอตอ น้องยุดดีเขามาเบิ่ง ที่นี่ไอ้แม่พี่บ่าวแดงเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแหนมยายเตี้ยเนาะค่ะ บ่าวแดงก็เลยไอ้บอกน้อง เพิ่นก็เลยส่งไปให้ทั้งไอ้แม่พี่บ่าวแดงแล้วก็ส่งมาให้ทั้งหมวยนำ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะยายเตี้ย กับน้องยุดดีเนาะจ้ะ อุ้ย นี่พี่น้อง ห่อดีมาก เดี๋ยวจะมีคนว่า น้องหมวยขายแหนมอยู่แล้ว ทำไมไม่กินของตัวเอง ก๋วยเตี๋ยวกะยังบ่ได้มีร้านเดียวในโลกค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยากกินร้านนี้ มื้ออื่นอยากกินร้านนั้น อาจจะคนละสูตรจังซี้นะค่ะพี่น้อง หมวยน่ะเป็นคนบ่ อิหยังล่ะบ่คิดหยังหลายนะคะพี่น้อง เห็นจังซี้กะนิสัยผู้ชายอยู่ <laughs> กินได้เบิดค่ะ ของแซ่บ กินเบิด บ่หิบ่ติด แล้วก็บ่ยุ่งเรื่องของไผนำ อืม อร่อย อิ่มพอดีค่ะพี่น้อง แซ่บถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมกะทักหาเพิ่นเลยเนาะจ้ะอร่อยนัวนะคะพี่น้องเอามื้อนี้กะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถามว่ากินสดล้วนหรือว่ากินหมู่มามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ